สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกวันนี้มาแนะนำกับ Hyundai H วัน Deluxe สองจุดห้า ดีเซลเบาะ VIP เกียร์ออโต้สีดำปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรถบ้านสวยสภาพพร้อมใช้งานมากๆค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากใช้งานน้อย จอดในร่ม รถสวยเดิมไม่เคยชนค่ะ แต่งเบาะ VIP ด้านหลังปรับไฟฟ้านั่งสบายสุดๆค่ะ มีเบาะเดิมของรถที่แถมมาจากโรงงานให้ด้วย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ เจ้าของดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวตลอด เบาะภายในยังใหม่สะอาด รถสภาพสมบูรณ์มากๆ สภาพนี้รุ่นนี้หายากมากแล้วนะคะ กับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนสบายๆ ไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ ท่านไหนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ